สวัสดีครับ
ร้อย ศรีสะเกษโอ้ยหลอกมาล่ำอยู่แถวนี้ปีกายกับล่ำแต่งอยู่แถวร้อยเอ็ด
แม่
โอ้
ครับ
ย
จ้า
มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องไปละไปไปทำบุญละไป
อุ้ยอีหล่าสวยขึ้นนะเนี่ย
ไปชื่นชมยินดีกับผู้ให้การสนับสนุนเด้อ
ไม่
เอ็มร้อยห้าสิบเพียงแอดไลน์
<laughs>
นี่ของกัน
พี่
อ่า
นะฮะคือเก่าเลยล่ะเอ
น้องอยู่ในกลุ่มเด้อกับกลุ่มปิด
เมียนเมียนเมียนพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มมาที่เนี่ย
อ
ตอนนี้ว่าถ้าได้ปิดกลุ่มเปิด
ตอนนี้เป็นกลุ่มเปิด
เออ
ไป
อยู่
กลุ่มเปิดอยู่
อ่า
พรุ่งนี้ไป
จากหน่อยสิเขากลุ่มปิดพี่น้องทั่วโลกเฝ้า
เมียน
ไม่มี
เข้าไป
ถึงมีก็มาอยู่
โอ้ยเดี๋ยวมันมีสาระยักยางไม่สาม
<laughs> พรุ่งนี้ไปถ่ายวีให้พี่ง้อ
บาทเนียนพี่น้องผู้ใดว่าถ้าได้ซื้อบัตรเขากลุ่มปิด
วันหนึ่ง
แมน
รับรองเบอร์ดี
รับรองอย่างเอา
ไปคือเก่านั่นล่ะ
พี่น้องสิว่าพลาดได้ผิดหวัง
แมน
ได้แท้
บ่ลืมดอกก็อยู่ช่วย
ได้
พัดลมผู้ใดห้างเอามาส่อมน้ำสาวลอย
ข้างหลังอยู่ดี แม่อยู่ข้างหลังซ้อยอีหลา
โอ
ตัวจริงตัวแท้มาเลย
คือเก่านั่นล่ะ
ตัวจริงตัวแท้มาเลย
แท้มาเลยของเพิ่น
พี่เอ็มพี่เอ็มเดี๋ยวกำลังมาใกล้มาแล้วใกล้ถึงแล้ว
เจมิ่ง เอาไปเห็นปากกันสั่น
เอา
วันนี้มา
ท่าอยู่เรา
เอาที
มาครบมาครบ
คือมาว่าหันไปว่าเอ้าไม่ใช่มาขายถุงย่อว่าไปแจกอันตั้งดีแต่ว่าตลอด
ต้องมาสิต้องมาหา ต้องมาหาอีหลาอยู่แล้ว <laughs>
แดง นะ
อันนี้อันนี้ใส่ชุดสวยๆนะ
แดงหมาก็เลยจัง วงอ่อนนอนที่แดงจึงคือกันเป็นตะเต็งเที่ยวดีที่เราคอยว่า
อ้วนลง อุ้ย
ความคิดต่างกันดี
อ้วนโลใช่ไหม
เรียกสีให้ยังวะ
ว่าในพี่แต่เจมิงเด
อ่าสบายดีไหม
ศิลปินของสาวน้อยเพชรบันแท่งหลากหลายความสนุกสนานให้กับพี่กับน้อง
สบายดีไหมครับ สบายดีมาก
พอเกิดเจมิง
นี่มาแล้วมาแล้ว
จากนั้น ศิลปิน
<laughs>
อาลำเพลินโชว์มาหลายๆท่านด้วยกัน
เออ นี่เดี๋ยว
ครับ
ขอบคุณค่ะเห็นบ่สาม
เดี๋ยวส่งส่งในไลน์ก็ได้
นี่นะข้าเจ้าว่าคนดวงดีไปจีกับพ่อเห็นว่า
เดี๋ยวส่งให้ในไลน์
อ่า
คนดวงเจ็บไปเจ็บเห็นกันอย่างจี
วันนี้ใส่ชุดสวยๆเลย
เอา
เออ ยืนเอาซื้อๆนั่นก็ได้เงินเป็นร้อยนี่เพื่อนว่า
ชุดพี่บีก็สวยชุดพี่บีชุดเหลืองๆใช่ไหม
ว่าแผงเออเออ
อ่าชุดแม่บีสวยมากสีเหลืองเนาะ
นี่เขาเอินร่างร่างขางเที่ยงเนาะ
<laughs>
จะมาทุ่มมาเป็นมาทุ่มเลย
เออ
มาเห็นมากินมาท่านน้ำ
อ่า
พอไม่ใช่ต้องมานอนแต่เล่นจ้ะ
แล้วพี่น้องเจ โอวัน เจโอ
นี่
ทู อยู่ตรงนี้ประมาณแปดแสนคน
โอ้เรานอนผ่าเรานอนผ่า
ต้องขอบคุณนะครับผม
เราเบิ่งทีหลังแล้วก็นอนผ่า
อะไรเสียสีม่วงๆไหมลูก
เออ
ซื้อหยังล่ะหันแพง
เอออ่ะครับเชิญ
เป็นผู้ชายบ่ล่ะลูก
เชิญครับ
ซีเดียสิ
เชิญ
ผู้ชายอีหลีเด้อมันจะเป็นเรื่องกระเทย
เอาสิ
เออ
ต้องสั่งกระเทย
แต่ว่ามากระเทยแม่แท้กระเทยอ้วนๆกระเทยอ้วน
มาแล้ว สวัสดีครับผมคิดฮอด
อืมปล่อยบ่มาคนอ้วน
เจ้าบ่มักอีหลีกระเทย
บ่ มากระเทย
นะครับอีหลาคิดฮอดเนาะพี่น้องเนาะ
สร้างหลาย เจ้าเคยเป็นบ่
โอ้ยข่อยจะมาอยู่กับเทยจักเจีย
เดี๋ยวกำลังมาครับ ไปชมข้างหน้าครับผม
ตาฟองมันคือจ้า
โดนแล้ว
เอามือนี่เป็นงานอย่างก่อ
เดี๋ยวพี่นะเดี๋ยวไปได้เอ้า
อามุทิตากตัญ
สวัสดีครับ
ญู รำลึกคุณครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
คิดฮอด โอ้
เอาเป็นบารมีหลวงพ่อหลวงไส้หลวงเจ้าครบรอบการมรณะมรณภา
โอ้ยอย่าเบาดัง ไปจอดอยู่ตรงนู่นพี่จอดตรงน้ำเลย
สาธุเด้
เลยว่าไม่มีอันนี้
อบารมีคุณยำน้ำลูกน้ำหลานที่งานสำหรับเป็นแท้
พี่น้องๆมาเอาบุญเอากุศลน้ำกัน
หอมนิดนึง เอ็มาแล้วอีลาถามหาถามหาทุกคน
ให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
บอกว่าเราบอกว่าเราหนีแล้วอาจารย์วะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญน้ำกัน
เออ
จ้าทุกคนทำบุญน้ำกัน
เอา
ถือว่าปีหนึ่งมีเทื่อนึง
ฮ่าฮ่า
เพิ่นจัดงานบุรพาจารย์หรือว่าไง เอาจะเว่าหลายเขา เออ ร้องไปล่ำล่ำไปแน่
แท็กมือแท็กมือหน่อยแท็กมือหน่อย
มันสิเหงา
แท็กเออเอาละ
ลองนี่ดอกแม่
ฮะ อุ๋งอิงคะ
เออ
จ้า
อะไรคือในดอกคะ
อ้าว
ปากเป่าจ้ะ
โอ้ยเสี่ยเอ็มเพิ่งตื่นตอนสี่โมงแรง
ปากเป่าใช่ไหมเอาสิ
ถ้าได้ถ้าถ้าคนนี้ได้นอนแล้วบอกเลยว่า
ช่วงบรรยากาศ
ยากยากที่จะตื่นมาก
บรรยากาศที่นี่
เซมเซมชอบสร้างตำนาน
โอ้ย
เมื่อวานเสียอามาโทรหามัน
มาแล้ว
เซมสร้างตำนาน มาแล้วมาแล้ว
ไปยืนยังอยู่หัน
ไม่คาแรคเตอร์
เอาเพิ่นเสื้อไผ่เสื้อไผ่ศิลปินรับเชิญ
ที่หานสูงมึงเลยจากวันมาพีหยวก
มาแล้วตอนนี้ทีมเจโอ
อันนี้
รวมตัวประมาณแปดแปดแสนคน
ตลกทำหน่อยลำเพิ่นโชว์เขาเห็นเขานี่
แปดแปดล้าน
เห็นบ่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตรฐานเขา
โอ้นี่นี่นี่ชวนคนนี้เต้นอีกเลยนะ
ตลกสาวหน่อยแล้วสัตว์แตกยุ่งๆหัว
ห้าน
เออ
จักจัก ใส่ห่านหัว
วันนี้ศิลปินทางสาวน้อยสองก็มาเยอะแล้วก็สาวน้อยหนึ่งก็มาเยอะนะครับผม
ถึงไม่ที่ เอามือนี้ท่านพวกสูงเขาไปใส่
อายะพี่น้องวันนี้
ท่านผู้สูงว่ามาก็เลย
ทีแรกคิดว่ามันทุ่งกุลานุ่น
เหรอ
คนละที่กัน
อำเภอเมืองอันนี้บึงพลา
ท่านผู้สูงไปยั่วเจ้าเออ
เอาที่สิบรรยากาศมันนี่ฟังแหล่จังหวัดหนึ่ง
เอาแหละ
โอ้คนหลายเลยเนาะ
เออแหล่
ขนาดอันนี้ช่วงหัวค่ำคนเยอะมากนะครับผม
ให้ ให้พี่น้องเขามา
บักลา
เบิ่งพ่อนี่ก่อนเพิ่นก็ขาวอยู่ได้จ้ะแล้วบ่ได้เหล่ได้จ้ะ
เรียน ให้มาดูพ่อนี่ก่อน
คนละแหล่
คนละแหล่ลูก
แหล่ทำนองเขตทำนองถ้ำไม่ลูก
อ่า
เฮือ
เป็นหนุ่มสอทะเบียนนะ
มบัดนี้
เศร้า
เนี่ยเขาเอิ้นแหละ
เศร้าลูก นี่ก่อนสิพ่มีหมองไป
เอานี่ก่อนร้อยตินี่
เออนี่แหละนี่ก่อนหน่อย
ครับ
โอ้ยมันมันตายแต่พอมพยายงผมว่าท่านเบิดอยู่ตี
บ่
ยังอยู่
ตี
บ่ต้องตาย
โอ้เอาเอามาเบิ่งดูบอกละ
เอาสมมติเป็นบุญเป็นงานบุญเอิญพี่เอิญน้องมาเอาบุญเอางาน
นี่
ผม เอฟ ซี
บังอะไร
เอฟ ซี มากครับพ่อนี่ก่อน
บัดนี
บัด้ใด
บัดนี้ละ เอาจังว่าในตอนนี้ นี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์ หรือว่านี่ก่อนน้อยเพชรบ้านเพลงในมือนี้
มือนี่ละมือนี่
ฉันสิไว้พรให้ศรัทธาแฟนครูสุดซ้ำที่มาฟังเล่ดอกฟังธรรมมาทำบุญเมื่อนี้สมเจ้าจงเจริ
แวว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 
ญ สาธุเด้อพวกมัวเจ้ามาทำบุญเมื่อนี้ มามุทิตาจิ อายุวัฒนามงคลไหวคู่บูรพาจารย์เมื่อนี้พระเดชพระคุณพระหลวงพ่อผู้ที่ทำบุญในเมื่อนี้ศรัทธาเจ้าให้อยู่ดี
เฮิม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 
ยังว่าสาธุเดือขันผู้ใดท่านบาทหนึ่งให้ขึ้นสู่พระนิพพานท่านสะลึงให้สู่ดาวดึงฟ้า
เฮิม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 
ไผ่ท่านสิบท่านนาให้ได้เป็นเทวาสวรรค์ฝ่าอยู่ย่อนย่อนท่านอาพรเป็นผ่าตัวเจ้าจงจะเดิ
ปาด
น
เฮิมเฮิม
โกเรจางามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจันยาใช่ตาหวา
มาเด้อขวัญเอ้ย
น แม่น โกเรจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน
อย่าสั่นอย่าสั่นปฏิสั่นน้ำ
คน จะรวยรวยสินทานใจบ้านโตสาธุเด้อพวกพี่น้องมาทำบุญเมื่อนี้ มาให้กำลังแรงใจสาวหน่อยเพชรบ้านแพงเมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อพอเด้ออันตรายภัยทุกยาสมีมาตอง สนุกนอนในห้องกะเงินสร้างบ้านซอ คอยาเขียน
เว
เน้นยาตอ
นจะต่อ
งให้ตีคอง
มวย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 
ให้ ร่ำรวยนั่นดอกเด้อ
ตุ้มไปดีเด้ออามเอ
สาธุ
้ ย เฮิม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  โอ้ยใจขาดสลหาตุ่มเอ้ย
โอ้ เอ เดิม ตีข้องไงนายยาย
พ้อง
บ่มี
ข้อง
อีพ้องพ้องผม
โอเคครับพี่น้อง
ข้องผักลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับตอนนี้ครับ
เออนี่คือทำนองแหล่ทำนองพระเนี่ย
อันนี้คือทำนองแหล่
จ้า
ผู้คนกันร้ายหลายพี่
ทำนอง
ไปไว้พ่อให้พี่น้องผู้มาทำบุญมือนี้
น้องเอ อโอเคครับฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์นะครับ
อันนี้ผู้เพิ่นเคยบวชเป็นจันเป็นยักษ์คู่ยักษ์ซ่าผู้เพิ่นเคยอยู่น้ำบัดน้ำว่า
มันปังมามันลำลำรวยๆนะครับมือนี้ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเนาะนะครับมาเจอกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้
แหล่แล้วตู้ขวัญ
ขวัญ
อันนั้นก็เจ้าเอิ้นสูตร
ส วัสดีคร
เออ สูตรจากพั
แล
บ
ระ
แลรถกูแลแล้วครับ
อันนี้แหล่ปึ๊ด
แลจนเขียว